โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มากับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Granny สาม อย่างที่ทุกคนตามหาและรอคอยกันมานะครับโอเคผมเห็นเกมนี้ทุกคนถามหากันมาเยอะเนาะในที่สุด มึงยิงหาพ่อมึงเหรอไอ้ชายฮะมึงเหงาเหรอไอ้ชายมึงอะเออโอเคนะครับก็เอาไงดีอะเราเล่นง่ายแล้วกันเนาะเราเล่นง่ายดีกว่านะครับป่ะ เออมันดีดีแล้วให้มันให้เราเลือก อันนี้คือทั้งคู่นะครับอันนี้ก็คือ Granny อันนี้ก็คือ Grandpa นะครับคือ Grandpa แค่ตัวเดียวเราเล่นแบบทั้งคู่ไหม เออ พ่อมึงอะมึงว้ามาหาแม่มึงเหรอไอ้ชายเออนะ มากราฟิกสูงไปเลย อืม มาเราเล่นแบบทั้งคู่เลยนะสองรุมหนึ่ง <laughs> เป็นไงวะ อย่าหวังให้ผมเล่นผ่านนะครับ โอเคนี่คือหนึ่งเราไปที่ปราสาทนะครับ ปราสาทมึง ใหญ่โตนะเนี่ย ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเหมือนมีกล้องวงจรปิดด้วย เอาละครับ เอาไงต่อเราอ่ะ อ้าว ล็อกเองเฉย แล้วเรามาทำอะไรครับ โอเคครับไป ค่อยๆย่องเข้าบ้านนะครับ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ใครแอบดูอยู่ ใครมันทะลึ่งฮะ โดนดีเข้าแล้วไงมึง มาผิดมาบ้านผิดหลัง ฮึนั่นไง มึงมีปืนแล้วมึงยิงนั่นไงกูว่าละกูว่าละ กูว่าละมึงทำกูเดี้ยงอีกแล้วไอ้ชาย แม่งสองรุมหนึ่งกูจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยนะครับ โอเคมาเฮ้ยหันชายอีกแล้วไอ้ชายทุกทีเลยเกมนี้ โอเคครับหันโอเคละ สิ่งที่เราต้องการอุ้ย นี่ก็คือที่หนีบขนรักแร้คุณยายหรือเปล่าอ๋อ ที่แย่ แล้วแย่ยังไง อ๋อเราต้องกดค้างนะครับ แหม มีการแบบนี้ซะด้วยนะต้องกดค้างแล้วเหรอภาคนี้ ยากแน่เลย <laughs> ยากแน่เลยกูบอก เอาละสองตัวใช่ไหม สองตัวหนึ่งตัวช่างแม่งครับกูไม่สนกูไม่กลัวครับไอ้ชาย ชิบหายแล้วแต่แม่งก็น่ากลัวอยู่นะ ทำอะไรได้วะตรงเนี้ย เปิดไปเราได้แล้วป่าวะ อันนี้มันระดับง่ายแล้วเว้ย พ่อมึงอะกูว่าถ้าเดินไปชนแม่งอาจจะแบบมีตกอะหัวกะโหลกตกนะ หืม ตรงนี้ก็ต้องไขอีกเหรอ เฮ้ยเอาดี เปิดมากูเจอแม่ง ดองเลยนะ บ้านค่อนข้างเล็กนะครับ มีกระสุน รู้สึกว่าภาคนี้มีสเลนดีน่าด้วยสเลนดีน่าจะน่ากลัวแค่ไหนวะ เฮ้ อุ้ยอุ้ย ผมทำเพื่อไม่ให้ผมตกใจเองนะครับ ห้อง ไม่มีหำอะไรให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้ชาย โว้ย มาถึงก็เอาเลยเหรอวะไอ้ชาย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยมึงอ้า ไอ้ชาย โอ้โหอะไรเนี่ยมึงสี่นาทีเองเนี่ยคลิปเนี่ยมึงเอาขนาดนี้เลยเหรอไอ้ชายฮะ เดี๋ยวดูระหว่างวันแรกกับวันสุดเอ่อ ดูระหว่างวันแรกกับวันที่ผมเล่นเกมนี้ไปนานๆเข้านะครับ คุณอาจจะเห็นการพัฒนาการของผมนั่นเองนะครับ ตรงนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหมไอห้องเนี้ย จะได้แบบไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ กูยังไม่ทันทำอะไรเลยนะไอ้ชาย เรารู้สึกว่าไอ้ลุงนั่นแม่ง มีปืน นะครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ลุงแม่งมีปืนแม่งขี้โกงไอ้หำ กูแม่งไม่มีอะไรเลย เซเนน่ามึงมาพ่องดองนะครับ หินมีลูกซองนะครับกระสุนลูกซองเฮ้ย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 แกนี่ Shut the fuck up แกนี่อ้าวไอ้ชายเฮ้ยแล้วแกนี่มันเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมโอเคมันไม่เห็นนะเราโดนไอ้ชิบหายละ <laughs> มันมีการเดินแบบกวนส้นติงนะครับแล้ววันนี้น้ำนี่มันจะมีอะไรเปล่าวะอ้าวชิบหายละมันเห็นกูละ ไม่มีวิ่งเหรอ เฮ้ยทำไมมันช้าขนาดนี้วะ โอ้ช้าเกินอ่ะเอาจริงช้ามากเลยอ่ะ ช้ามากเลยนะคุณผู้ชม ช้ามากจริงๆ จะตามมาเปล่าวะเนี่ยวันนี้ห้องอะไรอีกวะเนี่ย แล้วคุณตาอยู่ไหนวะเนี่ย คุณตาพ่อมึงเหอะไอเซเลน่า มึงเหงาเหรอ ปิดให้เลยจ้ะ หุยชายมันถือปืนมาแล้ว มันแบบว่ามึงคิดว่ามึงจะมาจีบลูกสาวกูเหรอลูกสาวกูมีคนเดียวนะแล้วแม่งก็ถือลูกซองมาไอ้ชาย มึงบ้าไปแล้วเหรอไอ้ชายแล้วกูจะ <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นภาคที่เล่นยากพอสมควรนะครับดูจากทรงแล้ว แล้วเหมือนว่าผีคุณยายเนี่ย เอ๊ะไปแล้วเหรอ ผีคุณยายไปไหนแล้วไม่รู้ เสียงมันจะเหมือนแบบโดนมดกัดอะนะเวลาแบบ เจอสเลนดิน่าที โอ้มันปิดประตูหมดเลยวะ อันนี้คืออะไรวะ weapon key เหรอ พ่อมึงครับไอ้ชาย มึงมองหาแม่มึงเหรอไอ้ชายมึงมาไหมสเลนดิน่ามึงมาไหมสเลนดิน่ามึงมาไหมมึงมาไหมไอ้เวนนี่ โอ้โหเจ็ดนาทีไม่ได้มีประโยชน์หำอะไรเลยครับ ได้แค่เดินนอกเดินรอบนอกบ้านปะโถ ไอ้ชายเอ้ย คือ มามากูรู้ดีกูรู้ดีว่ามึงมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูมองนี่เป็นหัวของอีตาลุงนั่น ไอ้ผีคุณปู่อ่ะเออ เอาละครับ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ถ้าผมยังหาหนังสติ๊กไม่เจอเลยนะผมเห็นว่า gameplay มันมีหนังสติ๊กอยู่นี่ แล้วก็ เฮ้ยอันนี้มันฟืนนี่หว่า อย่ามาทางนี้นะจ๊ะ แต่เป็นแต่คือเกมนี้มันเล่นยากนะผมรู้สึกอย่างนั้น แต่ก็จะมีคนโลกสวยเช่นผมบอกว่ายากแค่ไหนมันก็ไม่พ้นความสามารถเราหรอกใช่ไหม เฮ้ยยาย เรามาตามติดชีวิตคุณยายกันดีกว่าครับเออมา คุณยายครับ คุณยายคุณอ่ะคุณยายคุณยายใจเย็นครับคุณอุ้ยไอ้ชายไอ้ชายมึงมึงมาหาแม่มึงเหรอใช่จริงด้วยมันมาหาแม่มันเวละ โอ้โห โอ้โห เดินวกกลับเจอผีคุณตานี่กูแบบ เซ็งเลยนะ เออ จริงด้วยครับเมื่อกี้ผมบอกว่ามันมาหาแม่มันเหรอมันก็มาจริง โอ้ไอ้ชายเอ้ย โอ้ กับดักโง่ๆสำหรับคนโง่เท่านั้นแหละที่โดนเหยียบ แต่กูไม่ได้เหยียบหรอกกูบอกเลยมึงไม่ได้กินกูหรอก พ่อมึงครับ ใช่พ่อมันแหละ คุณยาย แล้วกับดักมันก็หายไปแล้วนะ โอ้โห อ้า มันเป็นเกมที่แบบไม่ได้ฆ่ากูแบบธรรมดาละมันเป็นเกมที่แบบว่า เห็นปะ มันไม่ได้เป็นเกมแบบฆ่ากูธรรมดานะมันเป็นเกมที่แบบว่ายังไงอะ เออจะเรียกว่ายังไงดี คือมันลำบากอะเอาเอาง่ายๆนะมันลำบากมากเลย ในการเล่นไอ้เกมเนี้ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมันมี เออมอนสองตัวก็ได้นะผมเรียกว่ามอนนะผมขอเรียกรวมว่ามอน ไม่มา มาไหมเอ่ย แม่งโดนลูกซองอัดใส่นี่แย่เลย พ่อมึงครับไอ้ชายใช่ครับพ่อสเลนดิน่านั่นแหละ อีกคนใช้ไม้เบสบอลอีกคนใช้ปืนเจริญพรโยม บ้าน บ้านแสนสุขที่แบบแสนจะอัปมงคลครับ เอาไงดีแต่ว่าด้วยความกล้านี้นะครับทำให้ผม เข้าบ้านมันได้พอสมควรแล้วนะครับ คือผมรู้ครับคนดูอยากเห็นผมเล่นในเกมนี้แบบ ตกใจอ่ะเออผมเข้าใจ feel นั้นอยู่นะเหมือนกับแกล้งคนเล่นอ่ะเออ รอรอมันมาก่อนนะอีเวน อิสเลนดีน่าสเลนน่า ถ้าเกิดว่ามึงมาหลอกกูอีกกูจะไปสู่ขอพ่อกับแม่มึงนะครับ อืมมึงมากูรู้กูรู้ดี นั่นแหละแปลว่าโอเคใช่ไหม กูให้ค่าสินสอดแบบ หนึ่งสลึงไปมึงอะ หนึ่งสลึงนี่คือแบบ เป็นบาทนะไม่ใช่แบบทองนะ เออ เอาไงดีวะผมว่าไอ้น้ำเนี่ยมันแปลกๆว่ะถ้าลงไปนี่น่าจะยุ่งน่าดู ข้างในมันมีผีคุณยายอยู่ว่ะมันมีวิธีการโยนของหรืออะไรไหมวะเนี่ย เฮ้ยมันออกไปแล้ว แล้วผีคุณตาหรือผีคุณตาไว้ในบ้านคนเดียวก็คงไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เงียบเงียบ เงียบเงียบไว้ โอเคตรงนี้มีกระสุน ตรงนี้ล่ะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเป็นทางผุๆทางหนึ่งนะครับ โอเคแต่บ้านมันเป็นบ้านที่แบบเข้าง่ายนะเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างช้าด้วยเออ ตัวละครแบบผีแต่ละตัวเนาะมามึงไหมฮะ ไอเวนนี่ มาได้มาดีนะมึงอะ ตกไปจะเป็นไรบ้างวะอยากลองว่ะ แต่รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ มีอีกาด้วยเหรอ นี่ไงมึงจิกมือกูตายแน่เลย มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะฮะ คือเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องใช้ปืนยิงมันนะ แต่เกแต่ผมชอบที่แบบว่าภาคนี้แม่งมันยืนบนบ้านอ่ะแล้วกูตกลงไปไปแล้วเปล่าวะ ทำไมกูทำทำไมกูชอบทำอะไรโง่ๆวะฮะ ไปไปวันนี้ทุกคนครับพอแค่นี้แล้วกันเนาะ ถือว่าวันนี้คลิปเนี้ยผมมาทำให้แบบทุกคนดูเรียกน้ำย่อยเนาะแต่แน่นอนเดี๋ยวผมเล่นไอเกมส้นติงนะให้ผ่านแน่นอนคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะผมมีแผนว่าเราอาจจะเล่นแบบ Ghost Mode นะคือโหมดผีนะคือแบบคุณตากับคุณยายจะไม่เห็นเรานะเพียงแต่ว่าผมจะเล่นแบบ test ดูนะว่ามันต้องผ่านยังไงนะโอเคป่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ